วันนี้ต๋ามตี้ตกลงกั๋นครับว่าเฮาจะมาทำเมนูลาบทอดสูตรอีสานครับเพื่อนๆ และลาบอีสานต้องมีนั่นคือข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ นี่คนลาบครับ โอ้ย กลิ่นมะนาวหอมหอมนะครับเพื่อนๆครับ เอาละครับ พอแล้ว พอแล้ว มาดูอีกทีนึงนะ นี่ครับ แดงๆประมาณอย่างนี้เลยนะครับ มันจะได้กรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับ ปะกับปี้หนานเกิมนะครับ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักครับ โอ้โหย ผ่อเต๊อะครับ โอ้ วันนี้นะครับ ตะคืนฝนตกเนาะเพื่อนๆเนาะ หันก่อครับเนาะ อู้กั๋นตะวานี่หันก่อ จ๋ำได้ก่อครับ ตี้ว่าอันเฮาเยียะลาบ อันลาบทอดสูตรเหนือ ฝนตกบะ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 นะ บ่าเดี่ยวนี้เป๋นไดครับ ฝนอันพลอยจากฝนตกตะวาครับ วันนี้แมงเต็มหลอดไฟเลยครับ กับก๋านถ่ายคลิปวันนี้ครับ ก็จะมีแมลงบินวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันเนาะ เป๋นหยังครับ จะมันนะ วันนี้ต๋ามตี้ตกลงกั๋นครับว่าเฮาจะมาทำเมนูลาบทอดสูตรอีสานครับเพื่อนๆ วันนี้จัดมาแหมแล้วครับ จิ๊นเกิ่งกิโลครับ จิ๊นเกิ่งกิโล เดี๋ยวเฮาจะเอามาลาบทอดกั๋นแหมแล้วครับ แต่เป๋นสูตรลาบอีสานนะครับ มา เฮามาเริ่มปรุงกั๋นเลยครับว่าเฮาจะปรุงกั๋นอย่างใดเนาะ วันนี้บ่พูดพร่ำทำเพลงแล้วอะ วันนี้ขออนุญาตบ่ทอดหื้อผ่อแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวปี้หนานเกิมผสมลาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะปั้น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 เสร็จก็ไปทอดเลย เดี๋ยวเฮาไปเจอกั๋นต๋อนตี้เฮานั่งกิ๋นเลยนะครับ แต่ต๋อนนี้มาดูก่อนครับว่าเฮาจะผสมลาบอีสานอย่างใดพ่อง มาเลยครับ นะ เริ่มต้นจากพริกป่นนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ แต่พริกนี้เผ็ดนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะ เผ็ดนะ โอเคครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เวลาทอดเนี่ยเราต้องใส่น้ำตาลด้วยนะครับ แต่ลาบจริงๆเราไม่ใส่นะ ลาบจริงๆเราไม่ใส่ แต่เวลาเราทอดเนี่ยเราต้องใส่นิดนึงนะครับ ผงชูรส 1 ช้อนชานะครับ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครับ หรือครึ่งทัพพีนะครับ ผงปรุงรส 1 ช้อนชานะครับเพื่อนๆ โอเค น้ำมะนาวนะครับ 1 ลูกนะครับ จะใช้มะนาว 1 ลูกนะครับ เพราะว่าลาบอีสานต้องมีเปรี้ยวนะครับ ต้องมีเปรี้ยว หอมแดงครับ หอมแดงซอยนะครับ 3 ลูก และลาบอีสานต้องมีนั่นคือข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วประมาณ จะบอกไงดีครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แต่เราใส่ครึ่งเดียวก่อน แล้วก็คนนะครับ นี่คนลาบครับ โอ้ย กลิ่นมะนาว กลิ่นมะนาวหอมหอมนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ เราคนลาบอีสานกันก่อนนะครับ รับรองนะครับว่าจะเป็นอีกหนึ่งรสชาติความอร่อยของลาบทอดแน่ๆ เมนูวันนี้ครับ ลาบทอด ลาบทอดนะครับ แต่เป็นสูตรอีสานนะครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้เราจะใส่ท็อปปิ้งเป็นแมงมันปูครับ สาบกลิ่นขื่นๆไว้นะครับ <laughs> เหมือนเราไปเที่ยวร้านเหล้าอะครับ กลิ่นแมงมันปูนี่จะเหมือนเราไปเที่ยวร้านเหล้าแล้วเราไปฉี่หลังร้านอะ กลิ่นประมาณอย่างนั้นนะครับ คือกลิ่นฉี่ผู้ชายประมาณอย่างนั้น แรงประมาณอย่างนั้นนะ เอาละใส่ข้าวคั่วอีกหน่อยนึงนะครับ ใส่ข้าวคั่วอีกหน่อยนึงนะครับ ลาบอีสานข้าวคั่วต้องแรงนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนให้เข้ากัน ความอร่อยอยู่ที่ความเปรี้ยว ความกลมกล่อม และก็ความหอมของข้าวคั่วครับ นี่ ข้าวคั่วต้องเป็นข้าวคั่วใหม่นะ ข้าวคั่วต้องเป็นข้าวคั่วข้าวเหนียวด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรครับ มันจะได้ไม่แฉะไม่เหนียวมากนะครับ โอเคครับ นี่ครับ หน้าตาของลาบทอดอีสานของเราก่อนจะทอดเป็นแบบนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวพี่หนานเกิ้มจะปั้นเป็นลูกๆแล้วลงไปทอดครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติของลาบทอดอีสานเป็นยังไง วันนี้คลิปอาจจะสั้นหน่อยหรือจะยาวตอนเรากินก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะอาหารนะครับ ขอทอดลาบก่อนครับ มาครับ แม่บ้านสั่งให้ยังไงก็ต้องถ่ายให้เขาดูสิเนาะ มันไม่จบขั้นตอนก็ไม่เป็นไร มาดูก็มาดูครับเพื่อนๆครับ กับการทอดนะครับ ลาบทอดสูตรอีสานนะครับ ลาบทอดสูตรอีสานครับเพื่อนๆนะครับ ลักษณะก็เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้พี่หนานเกิ้มใส่หอมแดงลงไป เห็นไหมครับ มันก็จะมีหอมเจียวนะครับ ซึ่งเป็นหอมแดงเนี่ยนะครับ ลอยอยู่ด้วยนะครับ ความหอมความอะไรก็จะมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าลาบอีสานเนี่ยเนาะ เขาต้องใส่หอมแดงนะครับ ใส่กระเทียม ใส่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นเครื่องเคียงไปในตัวนะครับ ไม่เหมือนกับลาบเหนือ ลาบเหนือเขาใส่แต่พริกลาบกับเนื้อกับหมูอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวทอดให้เพื่อนๆได้ดูสักหนึ่งกระทะก็แล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะครับ หลังจากที่ถกเถียงกันหลังกล้องมานานว่าจะถ่ายหรือไม่ถ่าย จะถ่ายหรือไม่ถ่ายนะครับ ก็ถ่ายก็ถ่ายครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ตอนนี้ใกล้จะสุกแล้วนะ พี่หนานเกิ้มก็จะเร่งไฟครับ ตามสูตร ก็จะเร่งไฟนะครับ เพื่อที่จะให้เขาผิวข้างนอกนะครับ เขาเกรียมๆหน่อยนะครับ มันจะได้กรอบๆ ทานอร่อยหอมๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ สีเริ่มเปลี่ยนเห็นไหมฮะ นี่ครับ สีสวยเหมือนเมื่อวานหรือยังครับเพื่อนๆ นี่ครับ อีกสัก 1 นาทีครับ อีกสัก 1 นาทีนะ ก็วันนี้บรรยากาศนะ หลังจากเมื่อวานฝนตกไป โอ้ย พุทโธธัมโมสังโฆสังฆังสรณังคัจฉามินะครับเพื่อนๆเฮ้ย แมงใบ้แมงง่าวครับ ตอนนี้นะครับ แมงมันตัวผู้ก็ออก แมงมันตัวเมียออกมาหนึ่งตัวครับ โอ้โห รุมกันยิ่งกว่าถูกข่มขืนเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับ แย่งกันครับ โอ้ย ไปอยู่ที่กระบะนะครับ อยู่ที่ไฟล่อนะครับ เอาละครับ พอแล้ว พอแล้ว มาดูอีกทีนึงนะ นี่ครับ แดงๆประมาณอย่างนี้เลยนะครับ มันจะได้กรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่ครับ กระเทียมก็สวยมากเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆสุกพอดีทันกันเป๊ะนะครับ เพราะว่าเราทอดไม่นานนะครับทอด พอหอมสุกเนาะหอมสุกมันก็จบแล้วนะครับ โอเคครับอ่ะเอาจริงๆแล้วนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยนะครับ เอาละครับก็ต้อนรับแม่บ้านสายเขียวปากมากนะครับ
<laughs> สวัสดีเจ้า
ก็วันนี้ครับอย่างที่บอกครับเมนูนี้นะครับเพื่อนๆครับ ลาบทอดสูตรอีสานครับเป็นสูตรลาบอีสานครับเราจะมาชิมกันว่ามีรสชาติเป็นยังไงบ้างจะเปรี้ยวจะหอมจะมันนะครับ จะกลมกล่อมยังไงบ้างนะครับเอาละครับลงมือทานกันได้เลยครับวันนี้กับลาบทอดสูตรอีสานครับเป็นลาบอีสานครับฉะนั้นแล้วรสชาติของลาบอีสานเนี่ยเบื้องต้นจะต้องมีเปรี้ยวใช่ไหมครับหอมกลิ่นข้าวคั่วมีเผ็ดมีเค็มมีมันนะ ชิมเลยครับ
ต้องบอกว่าลาบทอดอีสานผสมแมงมันปู
มีความเปรี้ยวอ่อนๆนะครับเปรี้ยวอยู่ครับแล้วก็ หอมข้าวคั่วเลย หอมกลิ่น หอมแดงนะครับแล้วก็รสชาติเผ็ด กลมกล่อมใช้ได้เลยครับ
กรอบกรอบ
กรอบด้วยแต่ก็ รสชาติจะแตกต่างจาก ลาบเหนือเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาจะมีเครื่องเทศเนาะ มีเครื่องเทศ
หอมมะแขวน
มีแบบยังไงครับมันจะเผ็ดโดดไปเลยอย่างเงี้ยแต่วันนี้เขาจะมีความเปรี้ยวนำ อร่อยครับ
เอาไส้หอมแดงด้วย หวานหวาน
แต่หอมแดงเนี่ยแนะนำวันนี้แม่บ้าน ใจร้อนไปหน่อยแม่บ้านซ
ไง
อยแว่นใหญ่ไปหน่อยนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเราปั้นเนี่ยแล้วเราไปทอดเนี่ยตัวหอมแดงเนี่ยเขาพยายามที่จะดีดตัวออกจาก
มันแตก
หมูเนาะ มันก็จะมาลอยครับ ทำให้รูปทรงไม่ค่อยสวยแต่รสชาติอร่อยเหมือนกันครับ กับแกล้มได้เลย เดี๋ยววันนี้ หมด น้ำยาล้างหัวเทปหมดวันนี้ ถือว่าได้ทั้งสองเมนูครับได้ทั้งสองเมนู ความแตกต่างเห็นได้ชัดเจนแต่ความอร่อยยังคงเหมือนเดิม แล้ววันนี้เราจะได้ยินเสียงฟ้าร้องกรุบกรับกรุบกรับด้วยนะครับ
นี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะคะ
แม่บ้านกับพี่หนันก็ต้องรีบกินนะครับ
<laughs> ของจริง
เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ทันเพราะเอามอเตอร์ไซค์มาคนนี้
<laughs> พี่หนานก้ามปลูกเอง
ใบใหญ่มาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พาเพื่อนๆมาดูแล้วก็ตรงนี้ตรงที่เรานั่งนะครับ ไม้นั่งที่เรานั่งเนี่ย เป็นไม้นั่งที่พี่หนันเกิ้มบอกเพื่อนๆไปในคลิปต้มขมว่าเป็นไม้นั่งที่พี่หนันเกิ้มมาช่วยอุล่าทำนะครับ ก็แข็งแรงนะครับนั่งสบายเพราะมีเอียงหน่อยๆนะเพราะหน้าไม้ไม่เท่ากันมันเลยเอียงหน่อยๆแล้วก็เป็นประโยชน์ครับ ก็เป็นที่นั่งถาวรนะ
พอดีกับโต๊ะเลย
อันนี้อย่างที่บอกแมลงเยอะมากแคบหมูเนาะ EP ต่อไปเราจะทำแคบหมูดีไหมครับเพื่อนๆแคบหมูเนี่ยพี่หนันเกิ้มกับแม่บ้านเนี่ยทำขายเลยนะครับเรามีสูตร แคบหมูพอดีคำนะ ถ้าพรุ่งนี้ได้หนังหมูนะเรามาทำแคบหมูด้วยกันครับ
ช่วงนี้คนขายหมูไม่ค่อยมาค่ะ
ไม่กล้าสัญญาครับเพื่อนๆนะ
<laughs>
อร่อยนะครับเพื่อนอร่อยทำเลยนะครับแนะนำให้ทำเลย แต่รสชาติเพื่อนๆชอบอะไรชอบเผ็ดใส่พริกเยอะๆชอบนัวๆใส่ผงปรุงรสหรือใส่ผงชูรสได้ถ้าชอบเปรี้ยวแนะนำมะนาว3 ลูกครับ
เวลาไปทอดความเปรี้ยวมันหายไป
ใช่จะหายไปแน่นอน ดังนั้นต้องเพิ่มนะครับ ตอนนั้นแหละอร่อยมาก อร่อยที่สุด เขาปลูกเองนะเดี๋ยวอีกหน่อยผักแพรวก็ได้กินแล้วครับผักแพรวขึ้นแล้วครับตอนนี้ หลังจากที่ยายให้คำขู่มาผักแพรวก็เป็นจนได้ครับ
กินข้าวด้วยเหมือนมีกิจกรรมทำ
<laughs> วันนี้เสียงฝนมาแล้วอร่อยก็อร่อยรีบก็รีบนะครับอยากกินนานๆแต่ว่านานไม่ได้เดี๋ยวได้อยู่นี่ยาว
อุปสรรคเยอะวันนี้
ใครชอบกินผักชีสดๆทำเมนูนี้
มันเข้ากัน
กินคู่กันกินแก้มกันนี่ เปิ้งเปิ้งไม่ต้องเลย ตั้งแต่ EP ของแม่บ้าน ทำน้ำพริกน้ำปูเนี่ยครับ ตอนนี้ พี่หนันเกิ้มกับแม่บ้านต้องแข่งกัน active นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆแซวมาว่าต้องอย่างนี้สิมันถึงจะสนุกนะครับ แล้วเหนื่อยครับ โคตรเหนื่อย
มันใช้พลังงานเยอะ
แต่เพื่อเพื่อนๆแล้วก็ หนูทำได้ ตอนนี้พี่หนันก็มีแผนจะให้แม่บ้านเปิดช่องทำขนมกับทำอาหารจานเดียวนะครับแต่ขอดูเวลาก่อน
จะเปิดเทอมแล้ว
เดี๋ยวเปิดเทอมอีกแล้ว กินกับข้าวหมูอร่อยอร่อยครับ กินกับใบชะพูก็เข้ากันนะครับตอนแรกว่าเย็นนี้จะไปลงไปซื้อใบชะพูเพิ่มพอดีมีอีเวนต์
กิจกรรมเยอะ
เพราะใบชะพูเนี่ย5 บาทเพื่อนๆ
<laughs> สวยแบบนี้ต้องปลูกหลังห้องน้ำแน่เลย
กูบอกขี้ครับ
<laughs>
กูจะบอกแล้วจะพูดทำไมเนี่ย มีเรื่องตลกเพื่อนๆแม่บ้านขาเขียวเราไปซื้อน้ำอ้อยครับ ไปซื้อน้ำอ้อยไปซื้อน้ำมันอ่ะที่เขาเอาอ้อยสดมาปั่นมาอีดอ่ะ ซื้อมาเสร็จก็กินไปครึ่งขวดครับ แล้วก็หิ้วเข้ามาในบ้าน เจออุ้ยล่าสวนไปเลย ซื้อมาอย่างอีน้อง น้ำอ้อยนี่เขาเอาขี้คนเลี้ยงนะ เอ้ย ครับ คือเขาเอาขี้คนไปเป็นขี้ปุ๋ยครับ ทุกวันนี้ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยครับ
<laughs> ไม่กล้ากินต่อเลยอะ
จ๋อยเลย
เวลาอู้ไปเรื่อย
แต่มันก็อาจจะจริงนะ เพื่อนๆเห็นคลิปต้มขมไหม ที่หนานเกิ้มเอาเลี้ยงไว้ที่ป่าขี้หมูอ่ะ
มันโต
มันโตไว ลำใหญ่ หวานกรอบ ซึ่งไม่ต้องใช้แบบมีดมาคั่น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 แล้วกินอ่ะ หักกินได้ไม่แทงเหงือกกรอบ กัดแล้วก็หักเหมือนขนมอ่ะ กรุบกรอบไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่เป็นเส้นเหรอ
แต่ก็แปลกใจว่าอุ้ยคำไม่เคยซื้อมา
<laughs>
เขาเลี้ยงของในตลาดเนี่ย อุ้ยคำของเราไม่เคยพลาด แต่น้ำอ้อยไม่เคยซื้อ หอมเจียวก็อร่อยนะครับเพื่อนๆ หอมเจียวแบบนี้ก็อร่อยครับ มันมีรสชาติเพราะว่าตอนพี่หนังเกิ้มคนลาบเนาะ เขาก็อยู่ในลาบด้วย มันก็ได้รสชาติ
เค็มๆ
อร่อย ไม่ใช่สลัดน้ำนะครับ สลัดแมลง
<laughs>
เอ้า อีกคำหนึ่ง หมูครึ่งโล เหลือ 6-7 คำ นี่ อย่างนี้เลยครับ เอาละครับ ก็ขอบคุณสำหรับ
โอ้ยยังไม่ได้กิน
พูดก่อน ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ ในคลิปนี้เรานำเสนอเมนูลาบทอดสูตรอีสานนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยนะครับ ปี้หนานเกิ้มกับแม่บ้านสายเขียว ขอเพื่อนๆทุกคนมีความสุขนักๆ อยู่ดีกินหวานกันกู้ผู้กู้คนนะครับเน้อ ลาไปก่อนครับ เจอกันใน EP ต่อไปครับ ว่าจะเป็นเมนูหยัง กิจกรรมหยังครับ เจอกันใหม่ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ คำสุดท้ายของมื้อนี้